ให้เจ้าละทายนั่น
ถอยรถออกมา
เออ
ไป
อ่ะเรียบร้อยแล้วบ่
รถออกมาเรียบร้อย
จ้ะ
เท่าไหร่ครับนี่
600,000
600,000
จ้ะ
600,000เต็มพอดี
มัดจำ
อ๋อ
600,000
มัดจำ600,000ครับพี่น้องก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวให้แกถ่ายกับเงินกับสัญญาซื้อขายกับรถ
อ่า
อืม
ให้แกถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าอย่างนี้
ครับ
200,000แกว่าเดี๋ยว
เดือนพฤษภา
จะลงเกี่ยวเดือนพฤษภา
จ้ะ
อืม
ตอนนั้นเพื่อจะเคลียร์กันเองดอกให้เฮาอย่าไป
เดือนหกคนละ เดือนหกคนละพฤษภา
จ้ะ แกบอกแล้วรอดูอีกทีหนึ่งว่าใกล้จะเกี่ยวแกว่าอย่างนี้
อืม อืม
จะเอาไปเกี่ยวโน่นไม่ไปเกี่ยวนี่หรือจะให้ไปเกี่ยวนี่
อันนี้แม่ถ่ายอันนี้ให้ตุ้นถ่ายรูปก่อนแม่
อ่า
เดี๋ยวไปถ่ายที่รถ
เออ
ไปกับรถไป
เออเอาไป
สายกับรถไปเดี๋ยวก็ว่า
ไป
ไป
เออ
ไป
ไป
เอาไปถ่าย
ไปทำธุระแล้วเขาก็ได้ไปบ้านโอ้
รูปคู่กับรถ
แม่แกก็ไม่ค่อย
<laughs>
โอ้ยางกวาง
สบาย
อ๋อ
นั่นมาส่งบ้านนี่นะ
อะไร
แกเป็น โรค
ไอ้ไป
เป็นความดันดิ
อืม ใช่ไหม อ่า นี่ละ โอ้จะสวยเหมือนแม่แล้วตาคมคายเลยนี่ตาโตเลยนี่ รถบรรทุกก็ไปโรงเรียนมาเหรอ
เขาปิดจ้ะ
โรงเรียนทั้งนี้ปิด
เขาปิดเฉพาะโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวครูเขาไอ้เข้า
อ๋อ บ้านนั้นบ่ปิดได้ละ
เสี่ยงกลัวโควิด
ก็
ครูเขาแบบว่าเข้าเสี่ยง
สวัสดีนะครับ อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ ตอนนี้ก็ เงินมัดจำก็เรียบร้อยนับเรียบร้อยแล้วครับ มัดจำ 600,000 บาทนะพี่น้อง
จ้า จ้าลูก
ก็ตอนนี้ก็
อ๋อ
<coughs> ถ่ายรูปไว้ยี่ถ่ายรูปไว้
มงคลซาวจ้ะ
<laughs> ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานโอ้ผมพูดไทยก็ไม่
มงคลซาว
พูดไทยไม่แข็งแรงนะพี่น้องนะ
อ๋อนี่แกกำลังจะเอารถออกมาให้แกถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
แม่ค่ะ
แต่กลางมาจ้าหรือว่าจะถ่ายแบบไม่กลางจะถ่ายแบบกลาง
อ๋อ น้องสายันเอารถออกมาก่อนนะ โอ้ เฉียดชิวมากเลย <laughs> อ๋อ
ถ่ายฟังไหน
เที่ยงซับยาเฮ็ดเองติยาล่ะ
ครับ
จ้า
เฮ็ดเองแต่
ครับ อันนี้เก่าแล้วครับ
อ่ะ ไอตัวนี้ก่อน
ไอ้ที่บ้านไปซื้อมาจากช่างดำ ช่างดำอยู่ที่อะไรนะแม่
มันเป็นเคียงไงกว่าของเฮาซะดอกว่าอันนี้
อืม
ช่างดำ
คือสิดีได้นี่เนาะ
จ้ะ
มันช่องอันนี้กว้างดีคือใส่ได้หลายอันใดก็แห้งนี่ใดหลาย
โอ้แผนกมักเรื่อง
<laughs>
ใดหลายแห้งใดอันนี้อันของเฮา
แต่ที่ผมทำขายไปนั้นดีกว่านี้
นี่
จ้ะทำขาย
เฮ็ดขายก็ได้ได้ยาล่ะ
ขายเท่าไหร่คะนี่ปกติที่ขาย
ตอนที่เราทำขายเท่าไหร่นะ
นั้น 4,500ครับแต่ไม่มีใดนะ
4,500จ้ะตอนที่พวกหนูทำขาย แต่ไม่มีใดทำให้แค่ตัวไอ้ตัวนี้เลย
อืม เออใดก็ซื้อเอาเอง
จ้ะ
ย้ายไปซื้ออันน้ำสร้างดำ
อยู่บ้านนั้นพร้อมเปลี่ยนใบมีดแล้วหลายปีแล้ว
8,000 พุ่น ก็ว่าหลายปีแล้วเฮ็ดดีดี
เลี้ยงงัวเยอะบอกครับที่บ้านเนี่ย
ฮะ
งัวกี่ตัวครับที่บ้านเนี่ย
งัวก็มี10โต
โอ้มีแต่งัวงามๆเลยเนาะ
มายายโต้งมา
ก็บ่ค่อยงามปานใดล่ะพอใส่ได้
เจ้าของรถกันน่ะ
ผมเอาคอลงหน่อยกัน
มามามายืน
เออเอาพอลง
เอาคอลงให้มันเห็นไอ้โลโก้ก็ได้ยัง
เออบ่น่าจะถอยไปอีกจังหน่อยว่า
ยันถอยไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
ช่วงยืนจะได้
ถอยรถไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
ถอยไปอีกถอยไปอีก
พอดีนะล่ะก็ยืนถ่ายอยู่สิ
ไม่เขาจะไม่ได้ ไม่ใช่เขาต้องยืนต้นหน้ารถต้นน้อยต้องยืน
นั่นน่ะล่ะมี
นั่นเลย
อย่างนี้
คนถ่ายก็ถ่ายอยู่นี่ดอกมันเห็นว่า
มันใกล้เกิน
เดี๋ยวเห็นแค่ข้างหัว
แต่กล้องผมได้อยู่กล้องนี้ อ๋อ
มามามาถ่ายรูปกลับบ้านเฮา เอาเงินมายืมมาถือ
อันนี้ก็เดี๋ยวหนูจะซื้อใบสัญญานะคะให้ดู
อีเขียวตัวนี้ซื้อมันไง
มาสายัน
ก็ได้ยาย
เขียว
มาพยัน
ถือสัญญาสิยาย
อีเขียว
จะให้มัน
มายืนต้นยืนตรงกลาง
มาเจ้าของก็จะยิ้มนี่แม่เนาะยิ้มให้สามีดีใจนี่แม่ค่ะว่า
<laughs> อ่า
วันนี้ฉันมีความสุขว่าฉันมีรถ
เออ อืม
เข้าใจไหม ไม่ใช่คุณจะทำหนัก เหมือนจะไปเที่ยวเกาหลีแต่ว่าจะห้องให้
ถือแบ่งกันถือแผงตุน
นี่ละแล้ว
นั่นละ
ถือ
ยิ้มไหมมา
อ่ะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวอีกนะครับ
มาบ้าง
ไปคำไปคูณนั่นแหละบัดนี้
หนึ่ง สอง อ่ะตรงนี้บ้างครับเดี๋ยวตรงนี้บ้าง
ไปคำไปคูณอยู่บ้านเพียงคนละบัดนี้
เอามุมนี้บ้างครับ
เจ้าของมาเมื่อใดก็
ลุงกระทมของเรา
อ่ะนี่มุมนี้แหละ
ลุงก็กำลังจะเข้าไปดูในช่อง
เจ้าของมาเมื่อใดก็เอาไปเมื่อนั้นละ
เพิ่นก็สิได้ขายรถอีกอะจ้ะ
เออมา
เพิ่นก็สิได้
<laughs>
หลายคนก็จะเข้าไปเบิ่งทันดอก
แนะนำเขาว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ครับอ่ะ
อืม
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
หนึ่งสอง อ่ะครับผม
มอบให้คุณคือ
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อสัญญาซื้อของไว้ตรงหน้าบ้าน
ค่ะ
อ่ะ
มีทั้งที่กับปลูกหญ้างามเนี่ยเป็นหมู่
ครับ
เดี๋ยวไอ้ส่งมาทางไอ้แชทให้หนู
หญ้างามเลย
ล้างคนเดียว
ก็ได้
แชทเนาะ
เกี่ยวละ
เดี๋ยว add เฟซหนูมาก่อนก็ได้
มันเป็นแค่เครื่องของเครื่องจีบธรรมดา
ครับผม
ล่างออกแล้วล่ะ
เฟ ซชื่อหยังล่ะครับ
เดี๋ยวนะ
นั่นมัน ไปอยู่โดนไปได้ละล่ะอู้ค่อยต่อได้เฮ็ดได้ไง ไป
อยู่ตามจริง ก็อยู่3-4 เดือนนี่แหละเอารถไปทำแล้วคราวนี้โดนเขาโกง
อืม โอ้ นั่น
ครับ
โอ
คือเอาเงิน้ไปให้เขาแต่เขาไม่ทำรถให้เรา
อืมบัดนี้
ครับ
อะไรคะ
เลยเฮ็ดเองเด้อบัดนี้โอ้เก่งแท้เนาะ
ครับทำเอง
แสดงว่าเก่งแท้คนนี่เนาะ
เดี๋ยว add มาให้ผมได้ไหม
ค่ะชื่ออะไรคะ
มงคลซาวด์เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> โทรศัพท์มัน
โอ้มงคลซาว
มงคลซาวด์
ยินเสียงหลายซื้อตะโดนละมงคลซาว อืมบัดนี้รถอันนั้นซื้อมาหลายปานใดละล่ะนั่นน่ะอันรถคันเลยเออ
เทเลอร์เพิ่งซื้อมาเลย
นั่นแล้วจะซื้อมา
ได้ไหม
อันไหนเนาะ
หลายปานใด
ยังซื้อมา
160,000
160,000
160,000ก็ขายให้แกต่อก็ได้ค่อยหา
มีอีกมั้ง
เดี๋ยวค่ะ
เอาใหม่
เลื่อนดูทั้งหมดก่อนนะคะ
ครับผม
แกก็จะมาเอานี่ละน้ำ
พอดี
ซาซา
ถ้า
160,000
ซาซา
แบบว่าทีนี้อยู่เทเลอร์ก็เดี๋ยวซื้อ
อ๋อคือลายแท้
ทำไมมันไม่รู้ว่าไหน
มันก็เลยเกี่ยวได้น้อยๆจะได้แค่ 400 กว่าบาท
อืม
เทเลอร์
พี่เอาไปค่ะ
เกี่ยวได้น้อยเฮ็ดลาเขา
โอ้เอา
อ่ะพี่พิมพ์มาเลย
ว่าติ
แต่
เฮ็ดหลังเขา
ต่อมามีเทเลอร์ไอ้วิ่งเกี่ยวมันที่หลังเขามันก็เลย
บ้านนี้ก็ทุ่งนาทุ่งกว้างอยู่นี่เนาะทุ่งกว้างกว่าบ้านเฮาไปแล้วนี่
อืม รถภาคกลางก็มาเยอะ
อืม
มาบ้านเฮาคือกันละ
ทางนี้ก็เกี่ยวหลายหลายหลายยักบาท
600
เนี่ยน้ำมันมีแต่แท้
อืมคือกันนั่นละบ้านเฮาก็550 600 700 แล้วแต่เขาล่มแล้วแต่เขาบ่ล่ม
ที่นั่นเท่าไหร่นะครับ
ไอ้ถ้าขอ15ก็500 550
หก 500 600 บาทเขาเกี่ยวไหม 600เหรอ
อืม คือกันนี่ละ
500
เกี่ยวคือกันบ่
อืม
ข้าวล้มก็ราคาเดิม
อันนี้ก็
อืม
ข้าวล้มก็600เหมือนกันต้นป่าเยอะอะไรงี้ก็ 600 ตอนนี้
อันนี้มันกับปลายใหม่เนาะบ้านเฮากับบ้านทงมันมีต้นไม้อยู่
อืม เออแต่ว่าก็กว้างอยู่ทุ่งนาเพิ่นกว้างดีอยู่นี่
อืม อืม
ไซเหลา
มันไปฉีก มันไปฉีก
เสียดายผักกระเดาเพราะเป็นดอก <laughs>
ตรงนี้ ที่จะเป็นคนที่ไปเลย
เออเอาไปคนละอันลาสัญญา
ครับคนละอัน
อืม
ถ้าแกเอาตัวจริงไปเลย
เออ
แล้วเขียนอันนี้
ไอเขาไปเบิ่ง
อันนี้ก็ต้อง
YouTube โซกดีแล้วไปเปิดเจอเพจดีมักพอดีซะแล้วเพิ่นว่ามักร
อืม
<laughs>
ถเกี่ยวอ่ะ
แต่แบบฉีกเลย
เอาสัญญาไปไว้คนละอัน
ปกติตัวนั้น
เอา คือบ่เห็น
ตั้งไกลตัดหน้า
ใช่ไหม
อีกได้
นี่มันจะแบบฉีกแค่ไหน
อ่า
สีได้ดี
มันจะแบบ
ต้องขีดดู <laughs> เดี๋ยวขาด
มันก็เฮ็ดไม้ไว้อีกก็หลายการมีคนติดต่ออีก แต่มันดีก็ต้องติดต่อไปเรื่อยๆนะ
ผมว่าจะทำรถอัดฟางแทน
เฟียงตานี่งามอีหลีแม่เฟียงตานี่มันขาวดีแม่
สิเฮ็ดรถอัดฟาง
ครับ
อืม เฮ็ดอัดฟางเฮ็ดเองเลย
แต่อยากขับเป็นแต่ว่ารถเกี่ยวนี่
<laughs>
ต้องเอาไปขับไปถ่าเรา
อัดฟางทีหลังมันได้ดีแท้
ครับ
อัดฟางมันได้ดีท่านก็อัดก่อนจะบาท
15
ห้าบาท
อืมคือกันนะคือกันนะ14 15นะคนกับ 13
แต่ก้อนเขาก้อนน้อยก้อนน้อยมันถ้าก้อนน้อย
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ก็ได้เดี๋ยวผม add ไป
อืม
หาไม่เจอเลยครับทำไม
เดี๋ยว ก้อนไปก้อนใหญ่
ฉีกได้ด้วยละเขาฉีกออกไปเลย
ก้อนน้อยก้อนใหญ่
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องวันนี้
ก่อนนะ
ก็เจ้าของอยู่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะ
เกาหลีค่ะ
เจ้าของอยู่เกาหลีนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว
บ้านแค้นเจ้าของอยู่บ้านแค้นเดิมดาแต่ว่าไปรับจ้างทำงานอยู่เกาหลี
อ๋อบ้านแคน
ผู้ใจสูงค่ะ
อ๋อพุทธไทยสงฆ์
บ้านแคนบ้านแคนคำชื่อเนาะ
ครับ บ้านแคน
แคนพุทธไทยสงฆ์
แคนพุทธไทยสงฆ์เนาะแต่ไปทำงานอยู่เกาหลี
ทำงานอยู่เกาหลี
อ๋อ
ซื้อทุกอย่างที่อยากได้แกรถไถรถอะไรแกจะ
บอ ซื้อหมดแล้ว
สั่งซื้อ
โอ
โอนมาแบบนี้ตลอด
้
รถไถแล้วก็เอามาแล้ว
ซื้อนา
บอ
รถไถแกก็
หรือว่าซื้อ
รถไถแล้วก็ซื้อแบบนี้
นะ
รถไถแกก็ซื้อแบบนี้
คือกันเอาไปส่งถึงบ้าน
ใช่
รถไถไม่มี
แล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็ไม่มี
อ๋อ
รถไถก็จ้างเขาขับเอา
เห็นแกว่าจ้างเขาขับ
อ๋อ
แมน
โอ้โห
อยากได้นาแกก็
น่าแกน่าจะมักชอบ
น้าเราก็ซื้อแบบนี้แหละ
นั่นเป็นราคาเป็นล้านก็ทำ
รถเนาะ
น้าเราก็ซื้อแบบนี้ละ
อ่า แกชอบรถเนาะ คือมา
ชอบรถ
ขูดรถแต่จะเป็นบ่เป็น
แต่ว่าจักสิขี่เป็นหรือขับ
<laughs>
เพราะว่า
เป็นหรือจะ
ครับ
แฟนแกกะ
ได้เด้อแกมามัน
ถ้ามอเตอร์ไซค์กับบ้านหลังจักเทื่อ
ลูกแกกะ
<laughs>
อยากได้ซื้อ
แกมีลูกกี่คนอ่ะ
สองคนแฝด
สองคนเนาะ โอ้แฝดเลยนะ
แฝดหญิงทั้งคู่เลย
อู้แฝดหญิงด้วย ผู้หญิงดิอีกใครจะขับรถอะบัดนี้
มีคนขับ
<laughs> อ๋อ
ลูกเคยกับบ่มักน้ำดอกลูกเคย
<laughs>
เขาบ่เป็น
อืม โอ้แต่คุณพ่อนี่สุดยอดนะครับ ก็สร้างเอาไว้ทุกอย่างเนาะ
ขอได้รถไถมาบ้านเกี่ยวเขาแต่ละอาทิตย์ก็เบิดละบ้าน
แกสิกลับบ้าน ตอนไหนครับ หรือว่ายังไม่กลับอีกนานบ่อีกดนบ่
แล้วว่าสิ
จะกลับเมืองไทยเนี่ย
ปีหน้าไปละ
อืมปีหน้า
กลับว่าสิกลับเอารถเดี๋ยวมาไปเกี่ยวเขา
อืม
เดี๋ยวจังไหนเขาก็บ่ฮู้
ครับ
เราสิหาท่านเลยก่อน ส่งงวดอันนี้ให้มันแล้วก็เอาท่านเลย
อืม
ให้พอเพียงเบิดทุกอย่างแล้วก็สิ
มาเกี่ยวเขา
ครับ
กลับแล้ว
อันนี้ก็เทียน
ถ้าเราบ่กลับเราก็จ้างไอ้ทางพี่เราไปขับให้
<laughs>
ท่านเลยก็อยู่พี่แล้วก็สิเข็นไป
อืม
บ่สั่นก็สิหาเงินอยู่ทางพี่
ครับ
ว่าจะเกี่ยวอยู่ที่นี่ครับ
เดี๋ยวที่นี่ก็ได้
อืม
ถ้าเกิดเสร็จที่นี่ก็จะไปที่นู่น
แน่นั่น
นั่นแหละที่นี่มันจะเกี่ยวก่อนที่โน่นด้วยเนาะใช่ไหม
อืม
ที่นี่
เพราะว่าแถวแถวบ้านเรามันพวกไอ้กค15เนาะมันมีอยู่บ้าง
จ้ะ
อืม
เกี่ยวพี่เร็วๆก็ไปพุ่นก็ได้แต่ว่าทางพุ่นมันบ่มีเขาเบา
ครับ
มันแต่เขามะลิ
อืม
ไปไปนี่เฮาเสร็จสิ้นแล้วไปเรียบร้อยแล้วไปไปบ้าน
อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ให้กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้องคันนี้สอเจริญพัฒนาไปเป็นเขย พุทธไทยสงฆ์แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับผม สวัสดีครับ